พี่รู้นะ
ไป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 
ถ้าบอกมาตั้งแต่ตอนนี้พี่จะได้ช่วยเหลือได้ ว่าไง
ไม่ใช่ ถ้าพี่ฆ่าหนูแปลว่าพี่ไม่รักหนูเด็ก
<laughs> แต่พี่เป็นแคนาเดียน
ใช่ เอิร์ธอะอยู่นี่อะ
ไม่อยู่ นี่ไม่ใช่พี่เอิร์ธนะ
ฆ่าไปเลย
อ่าเพนเพน
นี่น้องแก้วเอง
อืม ไม่จริงไม่จริง <laughs> พี่เอิร์ธอยู่ในนั้นนะพี่
เอ้ย
พี่เอิร์ธอยู่ไหนก็ไม่รู้
ไม่ใช่ อันนี้คือแบบฆาตกรอันนี้แล้ว ฆาตกรฆาตกรหลบในตู้แล้ว
ออกออกมาขยับออกมาหน่อย ขยับขยับออกมา
พี่เอิร์ธขยับออกมาสิเอิร์ธ
อย่าทำอย่าทำฉันนะ
อุ๊
เฮ้ย
อุ๊
เฮ้ย
ออกมา
เราจะอยู่ตรงนี้ตลอดไป
ได้
อุ๊
สักศพหนึ่งไหม
อะไรอ่ะเฮ้ยมีคนตายเหรอพี่เอิร์ธ
ศพอะไรสักศพอะไรกันวะเนี่ย
ฮะ มีคนตายเหรอ
มีคนตาย
แต่ไฟมันดับอยู่นะ
เออ มีคนตาย
มันก็ต้องมี
ไม่ใช่เราสี่คนแล้วแหละไม่ใช่แล้วแหละ
เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมมีเสียงแต่ไม่มีตัว
ใครแยกไปอ่ะ
ไม่รู้อันนี้อยู่ตรงเนี้ยอยู่อีกมุมนึงเนี่ย
ยังจำได้ไหมว่าเฟสแรกที่บอกว่าไม่ไม่ไม่เกมก็กราฟอะมีอยู่สองคนนั่นน่ะ
อยู่กันสองคนอีกมุมนึง
เกมแน่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
เพราะว่าสีเขียวเมื่อกี้อยู่กับเราแล้วเดินแยกไปแล้วก็มีคนตาย
มีคนตายเพิ่มเหรอ
ใช่
คุณเปาแหละนะก็คุณเปาแล้ว
เอาบ้าอะไรผมยืนซ้อนวุ้นอยู่เนี่ย
พี่เป่าอยู่กับ เนี่ย <laughs>
ไม่จบจริงๆเว้ย
เราเราไปเราเราจะไม่ไปไม่ไปแก้ไฟเหรอ
เราจะไม่ไปไหนกันจริงเหรอ
ก็ต้องเดินกระแตกกระแตกไปป่ะ
เรารู้กันแล้วแหละ
เดินแล้วแหละพี่เนี่ยต้องเดินแล้วแหละจริง
เราเรารู้กัน เรารู้ฆาตกรกันแล้วแหละอ่ะ
<laughs>
จบ แปะ
คือคือมีลูกโป่ง
ๆไม่แต่
นั่นแหละ
กันหมดอ่ะ
คือเราไฟดับเราโดนชิดกำแพงอ่ะ
บ้าอะไร ยืน เขาอยู่ชิด
ไม่ไม่
คือในสี่คนเนี้ยเกมรอดแล้วเพราะว่าเกมไม่ได้ไม่ได้เป่าลูกโป่ง
กันหมด
คุณเปา
เกมไม่
ใส่ใครนะ
คุณเปาเลยคุณเปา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 กลัวคุณเปา
รอดเกมไม่รอดเกมไม่รอดไม่ใช่พี่เปาพี่ไม่ใช่พี่เปา
บ้าอะไร
ไม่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 
เชื่อหนู
ใช่ไม่ใช่วุ้นวุ้นอย่าเอาอะไร
ไม่ไม่ฟังไม่ฟังคุณเปาคุณเปา
skip skip เถอะขอร้องแหละ เอาเอา
เกมเกมเรา
<laughs>
skip นะจริงๆเชื่อไหม
อะไรมัน นั่นไงกูว่าแล้วแม่งเอ้ย
เอิร์ธ
แก้ว ไปสั่นกระดิ่งไปสั่นกระดิ่ง ไปสั่นกระดิ่งเร็วไปสั่นกระดิ่ง
ไอเกมมันไม่จบอ่ะพี
ไปสั่นกระดิ่งไปสั่นกระดิ่งสั่นกระดิ่ง
่ จะไปไหนหรอพี่เอิร์ธ
สั่นกระดิ่งสั่นกระดิ่งเร็วเร็วสั่นกระดิ่งเร็ว
พี่เอิร์ธจะไปไหนหรอ
ก่อนที่เราจะตายกันหมดสั่นกระดิ่งสั่นกระดิ่ง
ไม่ตีนะ
อ้ากระดิ่งหมดไอ้เหี้ยเออสั่นกระดิ่ง
เอาไงต่อ
เออ report ไปก็ไม่ชนะสินะ กลุ่มไม่น่าสั่นกระดิ่งเล่นเลย เอางี้ ไล่จับฉันแล้วกัน <laughs>
วุ้นถ้าถ้าถ้าวุ้นโหวตพี่ออกวุ้นชนะไหม
ชนะอยู่ มันก็ชนะไงพี่เพราะวุ้นก็เป็นคน
ทำไมคู่ คู่รักเป็ดเหรอ
เออ
ดีๆเนี่ยไม่ได้เป็นคู่รักเลยพี่
คู่รักเป็ดเหรอ คู่รักเป็ดชัวร์เลย
หนูโดนเอาปืนขู่ตั้งแต่ต้นเกมเลยพี่
<laughs> แล้วพี่จะทำยังไงเนี่ยเพราะพี่บวชบุญก็ช่วยคุณเปา
คุณเอิร์ธคุณมีอะไรจะพูดเปล่าคุณเดินกับคุณแก้วทุกตาเลยอ่ะ
ก็คือ
คุณมีอะไรจะพูดไหม
ผมเลือกผม
คุณอยากพูดอะไรหน่อยไหม
ผมเลือกอะไรได้มั่งตอนเนี้ย
เลือกได้เลือกได้คุณอยากเลือกอะไรอ่ะ คุณอยากเลือกทางไหนอ่ะ
<laughs> skip ไหม skip รอด skip รอด <coughs> skip รอดบอกแล้วไง
วุ้นไม่อยากทำบาปไปมากกว่านี้พี่วุ้นไม่อยากทำบาปไปมาก
เออ รู้แล้ว
<laughs>
พี่เอิร์ธสคริปต์อะเอาดิ
ก็ <laughs> ก็บอกแล้วว่า skip รอด
ไปแคนาดา
หนูไม่ได้เป็นคู่รักกับเขา
คุณเป็นคนฆ่าแคนาดาเหรอเนี่ย
<laughs> ผมบอกเป็น Canadian จริง
วุ้นเส้นแค่เป็นหมอผีเฉยๆเขาเลี้ยงผีไว้
ๆ <laughs> คุณเปาคุณเปาคุณรู้จักระเบิดผีชีพป่ะ
อ่า
ไม่เดี๋ยว
ให้ผมไม่ใช่ผม
อามันซาโบ
เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู
อาเนี่ย
ว่าระเบิดผีชีพเป็นยังไง
อามันซาโบว่า
มา
เออคุณคุณคุณไปจัดใครก็ได้ผมใส่อุตส่าห์ใส่
<laughs>
ฉันมีพลังฉันน่าจะใช้อ่ะจริงๆแบบมีพลังก็ต้องใช้อ่ะนะ
อ่า
รู้จักระเบิดผีชีพเปล่า
ปวด
เอ้า เอ้า
ชีวิตวัยรุ่น
ระเบิด
คือคือเขาอะจะมาฆ่าฉันแล้วฉันจะฆ่าเขายังไงอะฉันเป็นจอมทำลายอะ
ระเบิดตัวเองตายเฉย
สู้ไม่ได้นะ
ไม่ผมถามว่ารู้จักระเบิดพีชีพไหม <laughs> เอาเลยมันแหละ เอาเลยมันแหละไอ้ลิฟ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 
อะไรอะ
เหมือนไม่มีคนเดินตามอะ
ไอ้ลิฟไอ้ลิฟ ไอ้ลิฟไอ้ลิฟเป็นไอ้ลิฟเป็น
อะไร
เราจะทำ
ไอ้ลิฟเป็นไอ้ลิฟเป็นไอ้ลิฟเป็นไอ้
อะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
ใช่เหรอ
ลิฟเป็น ไอ้ลิฟ
ทำไมอ่ะ
เป็นอะไร
ไอ้ลิฟ ไอ้ลิฟเป็นไอ้ลิฟมึงไปทำ quest
อยู่เป็นหมู่สบายเลยอยู่เป็นหมู่สบายเลย
ไอ้ลิฟมึงไปทำ quest
อะ
อยู่เป็นหมู่สบายเลย
อะไร
ไอ้ลิฟไปทำ quest เป็ด
เป็นอะไร
เออสบายเลย
ไอ้ลิฟไปทำ quest เป็ดมา
เป็นอะไร
ไปก่อนมั้งไป
ไอ้
ใช่ว่า
ก่อนเลยดีกว่า
ไอ้ลิฟมันไปทำ quest เป็ดมาไอ้ลิฟเป็น
เฮ้ยใช่ว่าเฮ้ย
กูแอบก่อนคุณเปาบังผมไว้นะ มันวางระเบิดใครวะกูไปอะ
ไอ้เหี้ยระเบิด
<laughs> ไอ้ลีฟ ไอ้ลีฟมึงไปทำ quest เป็ดมาทำไมฮะ
คุณเอิร์ธฮัลโหลขอบคุณ
ว่า
ใครทำ
มากเลยมันเหลือแค่หนึ่งวิเท่านั้นเนี่ยผมจะตายอยู่แล้ว ถ้าผมตายอ่ะ
เอาเอางี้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 เอ่อตานี้เรา skip ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อยโหวตรีบตาหน้า
ไม่ไม่
โหวต โหวตมันออกไป
คุณไม่คิดว่าคุณคุณเปาออกไปแล้วจะเจอคุณพอดีเหรอ
โดโด้นะ
ถ้าเขายืนยืนทำ quest ตรงน้ำพุอยู่
รอดแม่งเหลือหนึ่งวิแล้วอะ เอิร์ธเขย่ากระดิ่งนะเรียบร้อย
อย่างน้อยอย่างน้อย
เขาทำตัวหอมหวานกัน
เขาจะชนะแต่พวกเราก็รอดทุกคนนะ
ใช่
เอาดิเดินเข้ามามา
คนคุณเป็นโดโด้
เอามาเอา
อ่าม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 า
เข้าพร้อมกันนะมา
มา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 
มันตีคุณมันตีคุณเข้า
เอาอะกลัว
กูไม่ไว้ใจใครเลยเก้
เอาดิ
มันต้องมีคนพวกคนป่ามีปืนเยอะ
กล้าหน่อยรีบกล้าหน่อยปาดกูเลย
ก็ผมเป็นโดโด้อะเอาดิไอสัตว์ปล่อยโคมมาเลยไอ้เหี้ยอะ
มาดิเอาดิเอาดิ
ผมเป็นโดโด้
อ่ะปล่อยเลย เอา ฆาตกรตัวจริงอยู่นี่
แล้วคุณไปกระตุกกันตรงนั้น โอ้โห
คือคุณโอ๊คเห็นฉันทำ quest ดับไฟเลยปากของปิดปาก
คุณเป้าคุณเป้า เป้าผมผมเป็นแคนาเดียนไปละผมเป็นแคนาเดียน
คุณเป็นอีกแล้วเหรอศูนย์แปดศูนย์แปดไม่ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
ตามมาทำไม
เจ็ดศูนย์เจ็ด บอกไว้แค่นี้
โอเค เงินมา
ฉันเห็นเขานอนตายที่พรมอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ตรงเนี้ย
เดี๋ยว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 ก่อนฟังก่อนก่อนที่คุณเอิร์ธจะตายอ่ะเขาเขียนพินัยกรรมไว้ว่าเขาเกิดที่แคนาดา
อืม
ชัดอยู่แล้วนะแคนาเดียนนะฆ่าถูกตัวนะ
คนตั้งเยอะตั้งแยะ
เออไม่ฆ่า
คุณ คุณมีอะไรอยากจะสารภาพกับผมไหม ไหนพูดดิ
อะไรผมทำ quest
ทำอะไร quest ตรงเนี้ย quest quest เนี้ยทำอะไรทำอะไรคุณทำอะไร
ผม ผมปัด ผมปัดฝุ่น
ดูเวลาเหรอ อ่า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 
อ่าฮัลโหลได้ไหมครับ
อุ้ยไม่ช็อตด้วย
โดโดใช่ไหม
ได้ยินครับได้ยินครับ
ไม่ชัดแต่
เขาเขาเขาชื่ออะไรอ่ะ วุ้นชื่ออะไรอ่ะเธอเธอ
เขา
ชื่อน้อง
ของวุ้นอ่ะ
ชื่อ
ม่อน
โรมิโนแอป
ชื่ออะไรนะ ชื่อชื่ออะไรนะ
ม่อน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 
นี่ม่อนไม่ช็อตยินดีที่รู้จักนะ
อ่าก็ต้อนรับน้องใหม่เลยแล้วกันเนาะ
อาจัดไป อ๋อผมรอคุณพูดคำนี้อยู่แหละ
เฮ้ยเขาเป็นโดโด้หรือเปล่า
โอเค
เป็นก็
ไม่รู้ไม่รู้ไม่
ได้ยินไหม
โหวต
สน
เป็นก็โหวตทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไม่สน
สนไม่สนคุณเขย่ามั่วซั่ว
เอาว่า
ออกหมดแหละเขย่ามั่วซั่ว
กินนะ
มันคือการต้อนรับน้องใหม่
เปิดเกมไวแต่เกมแรกเลยล่ะพี่
เกมไววะ โดโด้ปะเนี่ยเนื้อ
เธอ เธอด้วย
เอ้าไม่ใช่ อ้าวฮัลโหล เป็นหรือเปล่า เป็นหรือเปล่าสองพี่น้องคู่นี้ ทำไมไม่ตอบ ทำไมถึงเงียบ
คุณล่อเป้าเหรอเธอ
ใช่ เฮ้ย
เรียบร้อย
แม่งเอ้ย
ไปอ่ะ ดีใจด้วย
อ่ะแล้วคุณตายด้วยเหรอ
รออะไรครับออกไม่ทันน่ะ
ผมก็ออกไม่ทันเหมือนกันแม่งเอ้ย
ไอ้วุ้นไอ้วุ้นไอ้วุ้นเลยไอ้วุ้นไอ้วุ้นแน่แน่ไอ้วุ้นเลยเนี่ยตรงเนี้ยไอ้วุ้นแน่นอน
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เจอตัว
เราตายได้ไงอ่ะ ใช่ว่าพี่ทำหนูไว้ ไปนั้นน่ะ
พี่จะพูดให้ฟังเว้ย ก็พี่อ่ะเดินล้อหลอก
เป่าคุณเป็นศาลเตี้ยเหรอ
เดินล้อหลอกกับคุณเอิร์ธไงแล้วหนูปล่อยโคมไฟพอดีไงมันก็เลยตายคู่พร้อมคุณเอิร์ธตรงนั้น